สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำการสร้างเมฆโดยโปรแกรม GSP นะครับ ก็ขั้นตอนอื่นเลย ก็นำจุดนะครับ คลิกไปเลยครับ เราจะเอาประมาณกี่อันก็ได้ผมเอา5จุดนะครับ แล้วก็ เอาเส้นตรงมาลาก นะครับ ลากเสร็จแล้ว ลากปั๊บแล้วก็ครอบเอาจุดครับ เราคลิกที่เส้นตรงครับ แล้วก็สร้างครับ วงกลมที่จุดศูนย์กลางของรัศมีนะครับ เราสร้างกันไปมันจะเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ ใหญ่ๆเลย แล้วเราก็เลื่อนแถบนี้ให้วงกลมมันน้อยลง แล้วก็ทำการใส่สีครับ สีไปที่สร้างครับ บริเวณภายในวงกลม ได้แล้ว เมฆก็สีอะไรครับ สีฟ้าใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า สีฟ้านะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำให้เป็นรูปเมฆ เราก็เลื่อนให้มาติดกัน นะ เลื่อนมาติดกันปั๊บ ให้เป็นรูปเมฆอย่างที่เราต้องการ ครับ พอได้อย่างนี้แล้ว เราก็ซ่อนเส้นนะครับ ซ่อนทุกเส้นครับ อันนี้ด้วยก็ได้ เพราะเราต้องการขนาดแค่นี้เราก็ซ่อนไป แล้วก็มันก็จะเป็นรูปเมฆ เดี๋ยวเราเอาใหม่ เราไม่ต้องซ่อนจุด เหลือจุดไว้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ทำ ถ้าทำอยากให้มันเป็นโค้งก็ทำครึ่งวงกลม ถ้าอยากให้มันเป็นตรงก็ขีดเส้นตรงครับ ครับ แล้วก็นำจุดอิสระมาใส่ตรงเส้น นะ เข้าไปที่จุดที่เมฆนะครับ แล้วก็คลิกที่จุด บนส่วนของเส้นตรงครับ ไปที่การแปลง ระบุเวกเตอร์นะครับ เรามันจะเป็นเส้นประขึ้นมานะครับ แล้วก็ครอบเมฆครับ ครอบเมฆ ให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็ การแปลงครับเลื่อนขนาดครับ แล้วก็เลื่อนขนาดไปเลยครับ มันจะมาขึ้นตรงนี้ครับ สามารถเลื่อนได้ เวลาเราจะจัดรูปแบบนะ จัดรูปแบบเมฆก็เลื่อนอย่างนี้ได้ครับ เพราะว่าเมฆมันจะติดไปตลอด มันจะติดด้วยกันไปตลอดครับ เราก็มาอย่างนี้ แล้วก็ไปที่แก้ไขแสดงการทำงานนะครับ การเคลื่อนไหวเมฆเคลื่อนไหว2ทิศทางก็ได้ ทิศทางเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็กดเคลื่อนไหวจุดนะ แล้วเราก็ซ่อนนี้ออก ครับ ซ่อนนี้ไป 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 แค่นี้ครับ เราก็จะได้เมฆนะครับ เมฆสวยงามนะครับ สำหรับใครที่ชมคลิปนี้ครับ ก็ ขอให้เป็นไลค์ด้วยนะครับ แฟนเพจนะครับ www.facebook.com/gsptrain นะครับ ก็เข้าไปชมวิดีโอแล้วก็ไลค์ มีคำติชมอะไรก็บอกก็โพสกันได้นะครับ อยากถามอะไรก็โพสได้นะครับ ครับ แค่นี้แหละครับ